บรรยากาศครับเอาแล้ว รวยถุงเงินครับ เอาไล่นกครับ ยามมื้อเช้าครับ <laughs> มื้อนี้น้อง น้ำตาลครับ ไปผสมครับ บ่มี น้ำตาลอยู่นี่ครับ เอาแล้ว <laughs> รวยครับ เอา ค่อนข้างสิปล่อยได้สบายครับถุงเงินเหลือแต่ถุงเงินครับมารวยครับน้ำตาลไปผสมอยู่ครับเอาแล้วโอ้ มารวยกับนกพิราบครับ ครับมารวยบ่ยอมไปใส่เลยครับ นกพิราบครับ เอาแล้วครับจอกแล้ว เอาย่องย่อง ครับ ถอยก่อนครับถอยก่อน เลยบอกถอยตั้งหลักแล้วก่อน รอครับรอนกพิราบมากครับ ครับเบิ่งท่าครับ เตรียมพร้อมครับเอาเบิ่ง เองได้ต่อเองได้ต่อ หมอบซะ ถุงเงินสาครับ ครับไปเลย ยังมาสอบครับอากาศหนาวครับ ครับหลังจากล่อนกพิราบลงครับ เอาแล้วมาเลย ครับมาแล้วครับตัวหนึ่งมาแล้วครับ ครับ มาเลย รอครับรอ นกพิราบหลายครับ เอาแล้วครับเอ็ดแล้วครับไปแล้วมาเลย ครับเมื่อยครับเมื่อย ตั้งแต่เช้านั่ง รอไหลนกพิราบมากินเหยื่อครับ ครับมาอีกแล้วครับ นกพิราบสิลงบ่ได้ครับถ้าปล่อยถุงเงินก็มาด้วยครับ ครับมาอีกแล้วครับ นกพิราบบ่กล้าลงครับ มาบ่ได้ก็ถือแต่ มารวยกับ ถุงเงินครับ ครับ หลังจากรอครับ มาแล้วครับตัวหนึ่งน้องน้ำตาลไป ผสมครับต้องฝากไว้ที่ฟาร์มเพิ่นครับ ประมาณอีก4 มื้อครับ เอา <laughs> 4 มื้อก็สิไปรับกลับมาครับ ส่วนมารวยกับถุงเงินต้องรอครับรออีก วันถึงเวลาเพิ่นครับ รอฮีตรอบ2มารวยครับถ้าถุงเงิน แต่มีเป็นฮีตอีกรอบนี่ก็คือได้ผสมเหมือนกันครับ FC พี่น้องเฮาครับถ้าลูกน้องน้ำตาลครับโอ้พองามครับ ลุงรัฐไปเบิ่งมาแล้วครับ น้องทานอสครับ ดีกรีเพิ่นครับเป็นแชมป์ ลากน้ำหนักครับเจ้าของเพิ่นการันตีถ้วยรางวัลครับ เพิ่นว่าน้ำหนัก 9,000 กิโลท่าน ไอ้ตี้เจ้าของฟาร์มเพิ่น บอกว่า ลากน้ำหนักได้ 9,000 กิโลครับ ส่วนมารวยครับจอบนกพิราบ <laughs> เอา วันนี้สนนกพิราบ ครับมาแล้วครับเอาแล้ว <laughs> มารวย เห็นตัวใดครับ นกพิราบสิลงมากินอาหารเพิ่นครับ เอาอีกแล้ว <laughs> คุณระวังด้วยมารวย <laughs> กระโดดขึ้นทั้งรถ <laughs> มารวยอยู่ข้างล่างครับนกพิราบก็ลงมาข้างล่างครับนกพิราบสิหนีได้จากการบินครับ <laughs> ครับมาอีกเอาแล้วไปแล้วครับ <laughs> พอท่านจักเดียวครับ <laughs> เดี๋ยวเข้ามานกพิราบบินครับมาแล้วครับมาเป็นแถวเลยครับ นกพิราบครับ เอาแล้วถุงเงินไปก่อน <laughs> โอ้หลายครับหลาย เพิ่นเห็นอาหารครับ นกพิราบเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว น้องถุงเงินครับอยู่กับมารวยครับ ครับเอา มารวย <laughs> เมื่อยครับ ไล่นกพิราบจนเมื่อยแต่บ่ได้จักโตอยู่ครับ มาอีกแล้วครับนกพิราบครับโอ้ เอาเลยเอา เงินนกบ่ทันครับบ่ยอมหนีนะครับเพราะว่าเพิ่นเห็นอาหาร มาด้วยครับเอาแล้วมาด้วยเอาเนี่ยท่าเพิ่นท่า แน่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 โอ้โห ย่องเบาครับย่องเบาเอาแล้วเอาแล้ว เอาไกลๆมารวยแล้ว ครับเบิ่งมารวย สัญชาตญาณของเพิ่นครับ สวมวิญญาณนักล่าครับ เอาถุงเงินเปิดงานก่อน เหลืออยู่5 ตัวครับเอาท่านบ่ท่านบ่ท่านครับ เดี๋ยว ครับขึ้นข้างบนครับนกพิราบขึ้นข้างบนครับ แต่ว่าก็ลงมาคือเก่าครับเพราะว่าอาหารยังหลายอยู่ครับ มาอีกแล้วครับ หาตัวคือเก่าครับแน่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 มาเลย ถุงเงิน โอ้ยถุงเงินเฝ้าโพด บ่ไปใส่เลยครับ ครับลงมาอีกแล้วครับ มาเลย ครับ ครับถุงเงินครับ จ้องครับ ครับถุงเงินยกเอาแล้วถุงเงินครับบ่ทันครับนกพิราบครับ เมื่อยครับเมื่อย เอา บ่ได้นกพิราบจับถุงเงินนี่ก็ท่านว่าเลย เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วนกพิราบครับ ครับ ส่วนถุงเงินก็มารวยครับ โอ้ น่าได้กินนกพิราบ ถามไว้แล้ว ครับหลังจากล่อนกพิราบครับเอาแล้วครับเอาแล้ว มาแล้วครับสองครับ พิราบกินเงี้ยครับ มาเลยกับถุงเงินยังว่าได้สนเนี่ยครับ เอาแล้วมา เอา ถ้ากินเงี้ยก็สิเบิดแล้ว ช่วงมารวยกับถุงเงิน บ่ได้สนใจครับนกพิราบทำหน้าที่ครับคือกินอย่างเดียว ครับ <laughs> หลังจากนกพิราบบ่มาครับ เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ม่วนเพิ่นเลยครับ ครับ อันนี้ ถุงน้ำตาลเอ้ยกรงน้ำตาลครับเหลือแต่กรงครับ น้ำตาลต้องไปอยู่ ฟาร์มครับ รอผสมครับ เหลือแต่มารวยกับถุงเงินครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับ พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับน้องมารวยกับน้องถุงเงินครับไล่นกพิราบครับอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ